สามแดงนะครับพี่ได้บอกไหมว่านักร้องก็หน้าเหมือนเกาหลีนะ พี่ สวัสดีครับ มามาเป็นสิงโตนาเนียอย่างนั้น
สระผมมาแล้วเป่าบนรถ
นะเดี๋ยวนะต้องอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าอ๋อเรียกพี่ถูกไหม แต่
ไป
ว่าทำไมทำไมเรียกเขาพี่ ยี่สิบเก้าแต่พี่ยี่สิบห้าไม่ใช่
ใช่เหรอ
เออ
จริงเหรอต้นเอาดีๆยี่ห้าตายแล้วแก่มาก
เพลงเท่ของครับจ้า พี่นางเอกที่เล่นอะไรนะที่เล่นไอ้ ชื่ออะไรไอ้อะไรแปลธาตุแปลแปลแปลวิญญาณอะเล่นแรกแปลวิญญาณอะ กับไอ้หนังใหม่อะล่าสุดอะที่เรื่องรักแปลภาษาอะไรสักอย่าง นางเอกอะชื่ออะไรพี่เจอบอกเขาได้ว่า ผมรักเขามาก ที่เกาหลีอะผมไม่รู้จักชื่อแต่ว่าผมจำหน้าเขาได้ สามแดงครับทุกคน
ทำไมมีกันแชร์อ่ะ แชร์ไหมอ่ะมันแชร์ได้
วันพุธไปดูหน้าเวทีวันพุธ วันพุธ วันพุธเป็นเท่าไหร่ครับ ใครหนึ่งเท้าว่างคนหนึ่งเท้าครับใครครับ ใครหนึ่งเท้าจ๊ะ โอ้ยพี่ไม้เห็นไหม คนพี่คนชื่อไม้ส่วนใหญ่จะน่ารัก ส่งไม้แล้ว พี่ไม้ มานีวันกับพี่ไม้เล็กตา ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะพี่ไม้ พี่ไม้เราจะเจอกันวันไหนอีกอะ ผมไปเล่นใกล้บ้านพี่มาหลายรอบไปนะยังไม่เจอพี่เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สิบสามแดงนะครับ ถึงเดือนกันครับเดือนหน้า สัญญาก่อน ก่อน